สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งต้นทุเรียนของผมนะครับ ที่ปลูกไว้เนาะครับ ผมเห็นเขาขายอยู่ตลาดนะครับต้นทุเรียน เห็นคนมักราคากับแพง ห่วย ผมก็เลยซื้อลองซื้อมาปลูกเบิ่งกันนะว่า เพื่อได้ขายนำเขาซั่นดอก ว่าสิเอาแขนรถต้นเดียวนี่ล่ะว่า ช่วงนี้ราคาโลละสองร้อยกว่าบาท เพื่อบักทุเรียนผมใหญ่มันสิบ่ราคาโลละ สี่ร้อยพุ่นบ่ครับ แต่เบิ่งแล้วมันคือสิเป็นตาไปบ้านเก่ามันแท้ล่ะนี่ครับ ใบตะกี้ก็ดกอยู่บัดนี้หล่นเบิดล่ะ ช่วงมันแดดๆแต่ว่าก็เริ่มปลงใบใหม่อยู่ได้ล่ะครับ แม่นมันสิคืนให้ผมอยู่บ่ แม่นสิได้กินหมากแม่นสิได้ขายหมากอยู่บ่ล่ะครับ โลละสี่ร้อยเบิ่งต้นบักหุ่งปลูกพอๆกันครับนี่ครับ ปลูกพอๆกันไล่เลี่ยกัน แต่หมากทุเรียนมันเป็นหยังมันคือใหญ่ยากแท้ผมเห็นเขา ซื้อไปปลูกกันก็เลยอยากปลูกนำเขา ผมว่ามันสิแดดสมอเลแล้วล่ะคือขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งนะครับ